สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหมิว รัชฎาพรลู่เพลินโชว์ Official ค่ะ ตอนนี้นะคะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะมื้อนี้มิวมีนัดค่ะมีนัดที่จะไปหาอ่าบุคคลนะคะ บุคคลอ่าบุคคลหนึ่งนะคะที่เป็นเปรียบเสมือนพี่สาวแล้วก็หน้าตาคล้ายๆกับนางยักษ์นะคะ วันนี้เรามีนัดกันอยู่ที่ใดที่หนึ่งนะคะ ที่มหาสารคาม เราจะพาทุกท่านไปดูนะคะ เพราะว่าท่านนี้นะคะบอกเลยว่าหน้าตาเนี่ยนะถ้าสมมุติว่านางยักษ์ไม่ว่าง คนนี้สามารถขึ้นเวทีแทนนางยักษ์ได้เลยนะนะคะ <laughs> เดี๋ยวมื้อนี้นะคะสิพาไปเบิ่งนะคะ ว่าใหญ่นัดอีหยังแบบใดจั่งใดนะคะ อันที่จริงแล้วเพิ่นก็อยากเมือนำน้องหมิวล่ะค่ะเพิ่นอยากกลับบึงกาฬนำน้องหมิวนะคะ แต่ว่าเพิ่นว่าอั่นน้องพอดีว่าน้องหมิวต้องอยู่ยาวนะคะ เพิ่นก็เลยว่าเออคันน้องอยู่ยาวเอื้อยสิบ่ไปนำเพิ่นว่า คือคือคือตอนนี้ เอ่อการวางแผนวางแผนของหนูนี่คือไม่แน่นอนมากนะคะ หนูก็เลยไม่กล้ารับปากพี่เขาว่าหนูจะอยู่นานหรือหนูจะอยู่แป๊บเดียวคือด้วยความที่แบบ เป็นคนคิดอยากไปก็ไป คิดอยากมาก็มาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอเจอกันค่ะว่าบุคคลคนนี้เป็นใครไปกันเลย
เขาสิรู้ว่าเกี่ยว
แต่เน่ <laughs> เรามาเจอแฝดเราค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
น้องมิวรัชฎาพรค่ะ
คือวะค่ะ
คือ
มิวมีมิวชอบทำท่านี้เหมือนไหม
อ๋อคืออีหลีค่ะ
พี่รีบอก
อีหลีค่ะ
ถามพี่น้องมึงเนี่ยคือบอก
เดี๋ยวนะนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกล้องหลังนะคะ
แต่
คืออีหลี
เราเอาท่าไหนดี
เรามาเจอแฝดค่ะ วันนี้เราอยู่กับพี่สาวหนุ่มทะเบียนด้วยค่ะ
มาเจอแฝด
สวัสดีวันศุกร์
ค่ะ เอื่อยกับอายถามหาแล้วค่ะพี่น้องนะคะบ่ได้พอกัน
มากินข้าวเที่ยงจ้า
ไม่ไม่ได้เจอกันประมาณอุ๊ย
โดน เมื่อปิดว่องกับบริพอ
ปิดฤดูกาลพวกพี่ติดงานพอดีทีมงานจัดงานที่กำมะลาไสย
ติดงานใจเกินร้อย
จัดงานผมต้องไปครับ
ค่ะ
เป็นผู้จัดซึ่งปีหน้าก็จะเป็นลำเพลินโชว์เราไปช่วงสงกรานต์เจอกัน
อ๋อ นานเด
เจอกันกับผู้จัดการ
ปีปีหกเก้าบ่ค่ะ
การชัย
หกเก้า
หกเก้า
สิบสองเมษาหกเก้า
สิบสองเมษาหกเก้าค่ะ
สาวน้อยลำเพลินโชว์ที่กำมะลาไสย
นี่ วันนี้เรามีแผนแต่ละคนก็มีแผนมาเจอกันที่นี่นะคะ หลังจากนั้นเราจะมีโปรแกรมเดินทางกลับบึงกาฬนั่นเองนะคะ ว่าจะเอาเอื่อยแฝดเมื่องานอยู่ค่ะ แต่ว่าแพ่นน้องนี่บ่อยู่นิ่งจักเที่ยนะคะ ก็เลยย่านเอื่อยไห้นะคะย่านย่านเอื่อยไห้
เออ คุยกันแล้วว่าจะไปส่งน้อง
ค่ะ ตอนแรกเมื่อคืนนี้พี่บอกว่าพี่จะไปด้วยนะคะ
นึกว่าจะไปกลับไง เออก็ว่า เอ้าจะไปผู้เดียว กลับมาผู้เดียว
พอดีล่ะเอาเอื้อยไปอยู่เรือน
สลับกัน
คันเมือนำสลับกัน
เหมือนวันนั้นอะไปสาวน้อยลำเพลินโชว์นี่แหละ แล้วทีนี้มี
ค่ะ
FC มา
เออ
ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปแน่เป็นนั่นนั่งยักษ์บอกซะ
เออ แม่นบ่ค่ะ
อีหลี
อีหลีบ่ค่ะ
อีหลี มันนี่อ่า แม่แม่พี่วรชัยเลยบอกว่า เอ้า เสียงเราคือโบแมนแต่ว่าหนาเราแมน
บอกแล้วร้องเพลงสู่ฟังแหน่ติ
แม่ แม่พี่วรชัยอันนี้อัน พี่พี่คนนั้นแล้วก็ว่า อุ้ยเพลงใหม่เนี่ยม่วนแน่อันที่เธอร้องอ่ะแม่ที่ที่เธอร้องในท่อนเดียวน่ะแม่อันนี้
อันมา
เพิ่งแต่งน่ะแม่
มาตั๋วเอื้อยแหน่ล่ะบ่หญ้ากำลังปลง
เออ แล้วก็เลยว่า อันนี้เล่านี่เพิ่งเฮ็ดแล้วว่า อันเจ้าเพิ่งเฮ็ดแม่นบ่เพลงนี่ม่วนแน่ร้องเบิ่งกันน่ะเพิ่นก็ว่าเออร้องบ่ได้
ค่ะ ป๊าด แฟนคลับตัวจริงเลยตัวนี้
ใช่
อุ๊ย จริง ๆ แล้วเพลง เพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ได้ตั้งใจที่จะแต่งค่ะ เพลงนี้แบบว่าอาจารย์ พอดีอาจารย์กานต์ กาลเวกโทรมาคุยเล่นนำ บัดนี้เพิ่นหลงมักน้องหมอลำแหมค่ะเป็น
อ๋อ
เป็นน้องแบบอายุน้อยกว่าเพิ่น เพิ่นเลยว่าสิแต่งแบบหยอก ๆ เอาไว้หยอกเก๋น้อยก่อนนะ อิหยังประมาณนี้ ก็เลยนั่งแต่งนำกันนำกันนี่ล่ะค่ะ
ตัวเอื้อยนั่นล่ะจะคล้ายๆกับของบิวบิวจิตเราแต่งเพลงอย่างบุตอนคล้ายๆนี่แหละ
ตัวเอื้อย ต่อ ต่อเพลงคล้าย ๆ กับเพลงหนูเลยค่ะแต่ว่ามัน
เออคล้ายๆเลย
มันถูกจังหวะ
เขาทำ MV แล้วเมื่อวาน
แม่นค่ะ ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้ก็เพลงน้องหมิวน่ะ พ่อโจน่ะโทรมาเร่ง แต่ง แต่งท่อนต่อไปเด้อลูก อยากจะบอกพ่อว่า แต่งไปบ่เป็นนะคะ
ให้พ่อไปแต่งซอยจ้ะฝากพ่อโจไปแต่งซอย
เอา
โทรมา
ถามแทน FC
ค่ะ
อ่าปิดฤดูกาลนี้ น้องเหมียวมีแผนไปไหนมั่งครับ
ว้าย
อืม
พี่สอถามจั่งซี้นะคะ
อืม
เอ่อ ปิดฤดูกาลมี plan ที่จะไปต่างประเทศค่ะ
อ๋อ
มี plan ที่จะไปประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อืม
ตอนนี้มีคิวมาแล้วแหละ
อืม
นะคะ มีคิว แต่ว่าขออุบไว้ก่อนว่าที่จังหวัดไหน ตอนนี้มีทางร้านดีลคิวมา
อ่า
4-5 ร้านแล้วที่อยู่ใน
อื
อืม
กำมือค่ะ
ม ฟ้าสามารถติดตามได้ตาม ช่องแดงนี้ใช่ไหมบ้านแดงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ติดตามได้ทางช่องบ้านแดงนี้นะคะ มื้อนี้
ช่วงนี้ช่วงนี้ก็เห็นน้องหมิวทำคลิปบ่อยขึ้นนะก็ยินดีด้วยยอดวิวก็ปัง แล้วก็ยอด sub คนติดตามก็เพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากที่ไปบ้านพี่หลามาก็ยินดีกับอ่าน้องหมิวด้วยนะครับ
อุ๊ย แม่น
ที่สร้างตัวตนตอนนี้ก็น่าจะหกหมื่นแล้วใช่ไหม
อุ๊ย
สี่
40,000 ค่ะใช่ค่ะ
ที่เอาซีมา หกหมื่นของพี่เรื่องเขาเออ
ติดตามน้องหลายๆเด้อพี่น้อง
หก 60,000 ของพี่สอค่ะ พ่อ ๆ แม่ ๆ คะ อย่าลืมไปกดติดตามช่องพี่สอกับพี่นุ้ยด้วยนะคะ พี่นุ้ยช่องชื่อ
สาวกสินถิ่นกระใส JO2 Official
แปดหมื่นเลยได้หน่อย
เท่าไรนะคะ
ค่ะ
แปด
ป๊าด ให้ล่ะติด ติดบารมีนำแหน่เด้อ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็
จะไปอาศัยหลานนี่ละ
คือก็ตอนนี้เห็นของน้องหมิวก็ทำคลิปก็พี่ก็ตามดูอยู่นะครับ ตั้งแต่ที่วันกลับไปจากมาจากบ้านนอก
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ไปทำสัญญานั่นแหละ มันไหลมาตั้งแต่ไปทำสัญญาเก็บเห็ดอ่ะใช่ไหม
แม่น แม่นค่ะ
คลิปเก็บเห็ดเหมือนที่พ่อการชัยบอกอะ พวกกันใจไม่กลัวคนเก่งแต่กลัวคนขยัน
อืม
นะครับ กลัวคนขยันนะครับ
นี่
ต้อง ตอนนี้น้องหมิวมาถูกทางแล้วปัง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 
นี
แล้วก็ช่วงที่ปิดฤดูกาลพวกเรา
่
FC ก็จะตามดู ว่าจะทำนำผลงานอย่างมาลงขอให้ปังๆเดี๋ยวในคลิป
ขอบคุณค่ะ
EP ต่อไปพี่จะสัมภาษณ์มั่งว่าเปิดใจที่ได้ไปบ้านน้องมาเออมีคลิป
เอ้ย ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ดูสินี่ของเขาได้อีกห้า
นี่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 
อีกสี่สิบแปดคน
นี่อุ๊ยแปดหมื่นแล้ว
ใช่
เก่งบักคัก
เพิ่งเรียนได้นี่เพิ่งเรียนได้นี่
พ่อพ่อแม่แม่คะอย่าลืมไป
JO เดือนสิงหามาเรียนสิงหา
อ๋อ เก่งมากเลย ตอนนี้เรากำลังตามรอยพี่ๆเขาอยู่นะคะ วันนี้ขอบคุณพี่สอกับพี่นุ้ย
ทั้ง ทั้งหมดทั้งมวลก็ขอบคุณองค์กรสาวน้อยบอสโจ คุณครูอาจารย์ที่สอนนะครับ ให้รู้จักโซเชียลบ่ว่าเพิ่นสิสอนโซเชียลกับอ่าทีม JO แล้วก็ศิลปินในองค์กรนะครับผู้วงแล้วก็อ่าพ่อกันชัยที่เป็นครูแนวทางสร้างความขยัน
พวกเราพวกเราเกิดจากพ่อกันชัยจริงๆเนาะ
ให้กับ
ใช่
พวกหนูบอกเลยว่าพวกเราเกิดจากเกิดจากพ่อกันชัยเกิดจากสาวน้อยด้วยนะคะเอออีพ่อนี่อันล่าสุดส่งข้อความมาว่ากินข้าวก็ต้องทายเด้
เราขอดเลย
วันนี้กลับเรียนพ่อกันชัยนะคะ
แมน
รายงานตัวแล้วนะคะ กินข้าวมื้อนี้
คลิปที่เท่าไหร่เนี่ย
ค่ะ วันนี้คลิปแรก
คลิป
เออ
ของวันนี้เลยค่ะ
แรกของวัน
พี่น้องในคลิปนี้คือว่าครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าน้องหมิวจะไปคอนเทนต์แม่ทัพอีกคนหนึ่ง
ว้า
น้องหมิวต้องไปคือดอกหมวยเพื่อนไปเอาแม่ทัพจากต่างประเทศมันวะแต่เราต้องไปต่อยอด
ค่ะ
ต่อยอดตอบ
ก๊อปปี้ของดอกหมวยต่อ
ดอกเมย
เอ้าเขามีแม่ทัพแล้วบัดนี้ต่ำกว่าแม่ทัพอีหยังก่อค่ะ
ล่อแม่ทัพ
รองแม่ทัพ
คือเลย
เจอเลยรองแม่ทัพหมิว
ใช่
เออลองแม่ทัพ
ไปยืมสุดนอกสุดหยัง
เออ
ลามีอยู่
เออ
ฮะ
ชุดรอดอลาน่ะ
รอดอ
เออ แล้วก็อันใส่รองเท้านี่ก็ทำใส่รองเท้าหมอลำ
ว้าย ประตูน้ำอุดรมีบ่คะ
โอ้ยดอกเมยแล้วกับยูหันละตอนนี้
เอาบ่ฝากไปถึงเอยดอกเมยเด้อค่ะ
เราดิวล้านไว้ตลอด เอ้ยดอกเมยน่ะ
อันรองเลขายังบ่ทันมีแม่นบ่ค่ะ อันยักว่างอยู่ค่ะช่วงนี้
บ่มี
ทำเลย
บ่มีเกือบใส่เกือบคัมแบ็กล่ะ
เออ เออเออเออ
ไม่รู้เขาเขาติดเทรนด์ไอ้นั่นรองเท้าหมอลำน่ะ
อ่าติดเทรนด์เกิบบูท
สีดำ
เออ คือจังสาวนัน
ใส่เกือบบูท
เกิบบูท
เฮ็ดน่ะ
เกิบบูทส่วนตึกกับส่วนเข็ม
ใช่
โอเคค่ะ EP นี้นะคะ อัปเดตพ่อพ่อแม่แม่ FC ค่ะ เพราะว่ามื้อนี้มาหาเอื้อยมาหาอ้ายนะคะ ผู้เบิงผู้แง่งนางยักษ์ตั้งแต่ ต้องพูดว่าตั้งแต่นานมากนะ <laughs> แล้วก็บ่ได้พ้อกันตั้งแต่นะคะโดนแห้งคือกันนะคะ
นานมาก
ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะเผื่อ
ฝากไปหาพอชาติกันน้ำแน่น่ะคิดฮอดใกล้ๆ
อุ๊ย พ่อพ่ออยู่ไหนคะพ่อชาติหนูคิดถึงนะคะ พ่อชาติเบิ่งลูกบ่น้อนะคะ พ่อชาติสื่อสปอร์ตนะคะ
อืม
ลูกสาวคือหอดอยู่เด้อค่ะ
ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ EP หน้าเราค่อยมาติดตามกันอีกทีนึงนะคะ ว่าหมิวจะไปที่ไหนอะไรยังไง ฝากติดตามด้วยค่ะผม